สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยารอดอยู่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ อายุ แปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครึ่งเซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโลกรัม ครอบครัวมี ห้า คน คุณพ่อชื่อนายอภิเดช นามสกุลรอดอยู่ คุณแม่ชื่อนางสันสนี นามสกุลรอดอยู่ อยู่เรียนอยู่โรงเรียนวิวัฒน์วิทยาค่ะ คุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครูว่าที่ร้อยตรีหญิงโชติรส นามสกุลวิวัฒนานุกูล ชอบสีฟ้า สีเหลือง สีชมพู สีแดง ชอบทานไข่เจียวและหมูทอดค่ะ ความสามารถพิเศษคือ ร้องเพลง เต้น ฟังเพลง วาดรูป พูดแนะนำตัวภาษาจีนค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ